เกษตรกรผู้ปลูกมะพร้าว ตำบลเขาล้าน อำเภอทับสะแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จากปัญหาราคามะพร้าวตกต่ำ ทำให้เกษตรกรไม่สามารถขายมะพร้าวได้ เกิดเป็นภาพของมะพร้าวที่กองทิ้งงอกในสวน จึงเกิดการรวมกลุ่มของเกษตรกร จัดตั้งเป็นกลุ่มแปลงใหญ่มะพร้าว หมู่ 2 ตำบลเขาล้าน อำเภอทับสะแก เพื่อพัฒนาและบริหารจัดการสวน ผลผลิตของมะพร้าว ปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน 84 ราย พื้นที่ 1,234 ไร่ ผลผลิตเฉลี่ย 1,440 กิโลกรัมต่อไร่ต่อปี เดิมทีมีต้นทุนในการผลิตสูง จากเดิมเกษตรกรยังไม่มีความรู้ด้านการคัดเลือกมะพร้าวพันธุ์ดี หรือต้นพันธุ์ที่ให้ผลมะพร้าวที่สามารถนำไปขยายพันธุ์ต่อได้ แต่ในปัจจุบันได้รับการส่งเสริมองค์ความรู้ด้านการคัดพันธุ์ดี การผลิตปุ๋ยหมัก การจัดการแมลงศัตรูมะพร้าว การตรวจวิเคราะห์ดิน และการผสมปุ๋ยใช้เองตามค่าวิเคราะห์ดิน ทำให้เกษตรกรสามารถลดต้นทุนการผลิตได้
ครับผมก็เป็นสมาชิกนะครับแปลงใหญ่มะพร้าวเขาล้านนะครับก็ ทำหน้าที่นะครับคัดพันธุ์ก็ คัดตามหลักวิชาการนะครับที่ได้ไปอบรมไปเรียนรู้มานะครับแล้วก็ใช้ประสบการณ์ของตัวเองด้วย นอกจากไว้ใช้ไว้ปลูกเองแล้วก็ยังเอาไว้ให้กับสมาชิกนะครับในแปลงใหญ่ของเขาล้านนะครับได้เอาไปปลูกนะครับโดยการจำหน่ายในราคาถูก
ผมชวนเพื่อนๆครับสมาชิกแล้วก็เพื่อนๆที่ว่าอยู่ในกลุ่มด้วยกันครับ นำวัสดุเหลือใช้ มาสับย่อยนะครับแล้วก็เช่นเปลือกมะพร้าวทางมะพร้าวกับสับย่อยเป็นมาทำเป็นปุ๋ยบ้างขุมโพนมะพร้าวบ้าง แล้วก็หมุนเวียนกัน เหมือนกับ ในสมาชิกในแปลงใหญ่อะไรแบบนี้ครับ
จากการรวมกลุ่มแปลงใหญ่ได้รับการถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆในการจัดการสวนมะพร้าว อาทิเช่น การปรับเปลี่ยนมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ลดการใช้สารเคมี การปลูกพืชแซม ส่งผลให้ผลผลิตมะพร้าวสูงขึ้น ปริมาณผลผลิตสม่ำเสมอ
ชื่อนางสาววิชยานันท์มูลมากค่ะ เป็นสมาชิกของแปลงใหญ่มะพร้าวเขาล้านหมู่ที่2ตำบลเขาล้านค่ะ ก็ในสวนนอกจากการปลูกพืชแล้วนะคะ ก็จะมีเลี้ยงวัวนะคะ ในสวน จะเป็นกลุ่มเป็นการเลี้ยงวัวแบบพัฒนาสายพันธุ์นะคะ ในสวนเราก็จะเลี้ยงวัวต้นน้ำนะคะ เน้นแม่ลูก แล้วก็จะมีการปลูกแปลงหญ้า การเราได้ประโยชน์จากการที่เลี้ยงวัวก็คือ1ก็คือช่วยในเรื่องของการกำจัดวัชพืชในแปลงนะคะ แล้วก็ได้ประโยชน์จากมูลโค ซึ่งเอามาเป็น อาหารของมะพร้าว
ครับผมนายชยุทธ ทินกระโทกเกษตรกรแปลงใหญ่มะพร้าวเขาล้านครับ เมื่อก่อนก็ปลูกมะพร้าวอยู่อย่างเดียวครับตอนหลังก็หันมาทำพืชแซมมีพืชมีกล้วยมีข่าตะไคร้แต่ตอนหลังมา มองพืชที่เศรษฐกิจที่ว่าน่าจะจับตามองตัวนึงคือทุเรียนเนี่ยทุเรียนซึ่ง ตอนแรกก็ลองปลูกดูว่าจะได้ผลผลิตหรือเปล่าไม่รู้แล้วก็ เราก็ลองปลูกดูก็ได้ผลดีแล้วเราทุเรียนมันต้องให้น้ำอยู่สม่ำเสมอแล้วก็ส่วนหนึ่งก็มะพร้าวเราก็ได้น้ำด้วย แล้วทุเรียนเราก็อยู่ได้ ให้น้ำ แล้วให้ปุ๋ยพวกปุ๋ยชีวภาพอะไรต่างๆมันก็จะกินด้วยกันเกื้อกูลกันแล้วมะพร้าวผลผลิตก็จะเพิ่มขึ้นครับจาก เดิมที่ว่าลองเฉลี่ยต่อเดือนมะพร้าวเพิ่มขึ้น
ปัจจุบันสมาชิกแปลงใหญ่หันมารวมกลุ่มย่อย ส่งผลผลิตมะพร้าวให้ลูกค้าโดยตรง มีการแปรรูปเบื้องต้น เป็นมะพร้าวขาว มะพร้าวดำ เพิ่มมูลค่าให้กับมะพร้าว สมาชิกบางส่วนที่ได้รับรองมาตรฐานอินทรีย์ มีการทำสัญญาซื้อขายกับสหกรณ์กรีนเน็ตจำกัด ทำให้ได้ราคาสูงกว่าตลาดทั่วไป เฉลี่ยผลละ 5 บาท ทำให้สมาชิกเกิดแรงจูงใจในการปรับเปลี่ยนรูปแบบการผลิตและการจำหน่ายมะพร้าว
ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันรัฐศรตันทจรูญโรจน์นะคะ เริ่มแรกที่ดิฉันเคยทำที่ผ่านมานะคะ ก็คือเป็นมะพร้าว ใส่ปุ๋ยเคมีทั่วไปเนี่ยค่ะ แต่ตอนหลังก็คือมา รวมกลุ่มเป็นมะพร้าวแปลงใหญ่ก็คือปรับเปลี่ยนเป็นมาตรฐาน GAP มาระยะหนึ่ง แล้วตอนหลังก็มีแรงจูงใจก็คือมาทำมะพร้าวอินทรีย์เพื่อปรับมาตรฐานตัวเองให้ มีความ มาตรฐานมากขึ้น ราคาก็สูงขึ้น ผลผลิตที่ได้ก็คือเพิ่มขึ้นค่ะ และกลุ่มของเรามีแนวทางที่จะยกระดับมะพร้าวให้เป็นมะพร้าวอินทรีย์ เพื่อเพิ่มมูลค่า ทำให้สมาชิกมีรายได้เพิ่มขึ้น รักษาสิ่งแวดล้อม
สวัสดีค่ะ ดิฉันกันตาคุณขยันค่ะ เป็นประธานศูนย์สพกของอำเภอทับสแก และเป็นสมาชิกของแปลงใหญ่มะพร้าวหมู่2เขาล้านค่ะ ซึ่งในส่วนของดิฉันนั้นก็จะมีหน้าที่ในการรวบรวมผลผลิต มะพร้าวของสมาชิกในแปลงใหญ่ที่ได้มาตรฐาน GAP และ Organic Thailand นะคะ เพื่อที่จะนำมาแปรรูปเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ และผลิตภัณฑ์อื่นๆ ซึ่งผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ก็จะอยู่ภายใต้แบรนด์นาริเกค่ะ
การดำเนินงานของกลุ่มแปลงใหญ่มะพร้าว เปิดโอกาสให้กับเกษตรกรรุ่นใหม่ ลูกหลานของสมาชิก ได้เข้ามามีส่วนร่วมกับกิจกรรมการดำเนินงานของแปลงใหญ่ กลุ่มแปลงใหญ่มีแผนการพัฒนากลุ่ม โดยเข้าร่วมโครงการยกระดับแหล่งท่องเที่ยวตำบลเขาล้าน สู่การพัฒนาและสร้างรายได้อย่างยั่งยืน เป็นหนึ่งในเส้นทางท่องเที่ยวของชุมชน เป็นฐานเรียนรู้ในด้านการแปรรูปผลิตภัณฑ์ต่างๆจากมะพร้าว เช่น น้ำมันมะพร้าว การทำกระถางปลูกจากเส้นใยมะพร้าว การทำวัสดุปลูก การปลูกพืชแซมในสวนมะพร้าว เป็นการเพิ่มรายได้ให้กับสมาชิกและกลุ่ม ทั้งนี้กลุ่มมีการบริหารจัดการวัสดุอุปกรณ์ เครื่องจักรที่ได้รับการสนับสนุนจากโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาด